เอาละครับผมกล่าวสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่เลยครับ map Minecraft ใน map Skyblock Advance นะครับ ใน part ที่2กันแล้ว เดี๋ยวกินขนมปังก่อนกินเข้าไป ใน part ที่แล้วนะครับ เราสร้างฟาร์ม cobblestone ไปนะครับ ที่ขุดแบบนี้ไปเรื่อยๆ AFK ได้นะครับ ผมได้เอา เขาเรียกบล็อกอะไรนะ น่าจะคอนกรีตนะครับ ใช่ไหม เดี๋ยวลองดู อ๋อ เทราคอตตานะครับ บล็อกเทราคอตตาสีเขียวนะครับ ที่ถ้าชาร์ตที่แล้วทุกคนสังเกตมันจะมีอยู่ตามดินแบบนี้ ถ้าถามว่าดินแหว่งๆทำไม คือผมขุดเอาไปตกแต่งนะครับ เพื่อความสวยงาม แล้วก็ใช้ stone pickaxe วางไว้2ด้าน โอเค เดี๋ยววันนี้เราก็เอาหินที่เราฟาร์มมานิดหน่อยนะครับ ส่วนของไม่จำเป็นเราเก็บไว้ก่อน anvil เนี่ย เราก็ craft เป็น slab นะครับ วันนี้เราจะไปสำรวจเกาะมนุษย์หิมะกันนะครับ อาหารหลักของเราตอนนี้จะเป็นขนมปังนะครับ เนี่ยเกาะมนุษย์หิมะ จากสภาพที่ดูแล้วนะครับ มันน่าจะเป็นเกาะที่ใกล้ที่สุดนะครับ ข้างล่างเกาะของเราเนี่ยครับ ก็จะมีแร่ค่อนข้างเยอะนะครับ แต่ว่าขุดค่อนข้างยากเหมือนกัน จากท่าที่ผมดูด้วยสายตาคร่าวๆเกาะหิมะน่าจะเป็นเกาะที่ใกล้ที่สุดแล้วนะครับเนี่ย เนี่ยต่อแป๊บเดียวก็ใกล้ถึงละ อีกนิดนึง นี่ผมกดชิป <laughs> ตลอดเลยนะเนี่ย อีกแป๊บเดียวก็จะถึงแล้วนะครับ กดชิปค้างไว้ อย่าปล่อยมือเด็ดขาดโอเค ตรงนี้เราก็เลี้ยวนะครับ เลี้ยว เลี้ยว โอเค กระโดดไป เราจะขึ้นตรงนี้ เฮ้โอเค เนี่ย ขึ้นอย่างนี้ นะครับผม ตรงนี้จะเป็นสลับครึ่งล่างนะครับ ซึ่งมันก็จะไม่ มอนเตอร์จะไม่เกิดนะครับ เดี๋ยวตรงนี้ เดี๋ยวผมค่อยมาตกแต่งข้างหลัง หลังไมค์แล้วกันนะครับ ผมจะวางเป็นทางเดิน2บล็อกแบบนี้ให้หมด เพราะ2บล็อกก็ดูปลอดภัยกว่านะครับ เกาะนี้มีอะไร มีบ้านมนุษย์หิมะนะครับ มีกล่องอยู่ข้างในด้วย เรามาเพื่ออะไรเนี่ย มีของข้างใต้นี้ไหม เหมือนบ้านมนุษย์หิมะใน Minecraft ปกติไหม ไม่ ไม่นะครับ ไม่มี มีแค่ต้นสปูนนะครับ เผื่อใครต้องการไม้ ก็สร้างเกาะนี้มาทำไมเนี่ย เออเนาะ เดี๋ยวผมตัดไม้ไปหน่อย นิดหน่อยแล้วกันนะครับ พวกไม้ที่มันอยู่แค่ 2-3 บล็อกนี้ มา ที่ตอนแรกคิดว่าจะทำหลังไม้นะครับ แต่ว่าทำเลยก็ได้ จะได้คลิปนี้จะได้ยาวๆหน่อย โอเค เป็นการปล้นบ้านหิมะที่ <laughs> ไม่มีของอะไรดีให้เลย แล้วก็จะวางแบบนี้นะครับ ที่ผมวางสลับครึ่งล่างเพราะว่าจะทำให้ monster ไม่เกิดนะครับ ถ้า monster ไม่เกิด เราก็จะได้ไม่ต้องเปลืองท็อตที่เอามาใช้ปักนะครับ โอ้ เพิ่งสังเกตนะครับเนี่ย มีแร่เหล็กอยู่ด้านหลังด้วย เดี๋ยวผมไปขุดแป๊บนึง แต่ขอต่อทางให้เสร็จก่อน โอ้ พอดีเลย ผมต่อทางเดินตรงนี้นิดหน่อยนะครับ ขอมาขุดแร่เหล็กนิดนึง ขอถ่านข้างบนด้วย พวกแร่ด้านล่างเราก็ไปขุดไม่ได้นะครับ จะบอกว่าขุดได้ก็ขุดได้ แต่มันขุดค่อนข้างยาก ฝากเผาต่อ ฝากเผาไว้ อ๋อจริงด้วยเราได้กล่องมาเพิ่ม กลายเป็นกล่องใหญ่ละ เดี๋ยวขอแอนวิวไปวางก็ได้นะครับ นี่มีที่ตรงนี้อยู่ ก็ ขอขุดตรงนี้นิดนึง เพดานมันได้สูงเท่ากัน ตรงนี้ด้วย นี่ ห้องมันได้สูงเท่ากัน แต่ว่าไปอันนี้เป็นขนแกะนะครับ โอ้มีขนแกะครบ3อันแล้วนี่ ทำเตียงได้ใช่ไหม เตียงมันผสมสีได้ใช่ไหมครับ น่าจะนะ เกวูฟ อ้าวไม่ได้เหรอ มีขนแกะแถวนี้อีกไหม มีพรมนะครับ ไม่มีขนแกะแล้ว แย่จัง งั้นเดี๋ยวเรามา โอ้โห เดี๋ยวเรามาสร้างห้องให้ มันดูดีกว่านี้หน่อยนะครับ โอ้โห โอเค ตรงนี้ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ <laughs> ทำเป็นยังไงดี ผมอยากเป็นสลับขึ้นแบบนี้ ส่วนตรงนี้มีไม้ไหมบล็อกไม้ อยากได้เป็นไม้ให้หมดเลย โอ เค ส่วนหินแถวนี้ผมจะขุดให้เป็นไม้ให้หมดด้วยนะครับ แล้วก็เอาบล็อกไม้วาง โอเค ตัด โอเค เป็นห้องที่ดูเรียบง่ายดี ตรงนี้เดี๋ยวขุดให้มันเท่ากันด้วยนะครับ ก็เอาบล็อกมาอุดตรงนี้ โอเค ดูเป็นระเบียบ ทางขึ้นเราก็จะขึ้นทางนี้นะครับ ขึ้นทางเดิมของเรา ไหนๆเขาก็ให้มนุษย์หิมะมาแล้ว เดี๋ยวผมจะทำฟาร์ม มนุษย์หิมะด้วยแล้วกันนะครับ ฟาร์มหิมะ เดี๋ยวเก็บ ชูการ์เคนไว้ ฟาร์มหิมะ เราจะใช้ดิน1ก้อนนะครับ เนี่ย โอ้ โห ดินตรงนี้ไม่คนขุด วางไว้กัน ขุดทีนี่ร่วงเลย เราจะสร้างประมาณไหนดี ไปสร้างข้างบนแล้วกันเนาะ ที่ ตรงนี้แล้วกันเนาะ ไม่สิ ตรงนี้แหละ อย่างนี้ ไม่ เราต้อง มันต้องมีบล็อกเพิ่มขึ้นมาอีกนิดนึง ฟาร์มมนุษย์หิมะแบบง่ายๆนะครับ เท่าที่ผมคิด วางผิด แป๊บนึง ดินอยู่ไหนเนี่ย อ๋อ เดี๋ยวนี้ เดี๋ยวผมก็จะวาง เป็นบล็อกสแลบแบบนี้ ขุดด้านในออก ต่อบล็อกขึ้นไปแป๊บนึงนะครับ เราต้องใช้สแลบ4ด้านแบบนี้นะครับ แล้วก็ บล็อกหนึ่ง สอง โอเค แล้วจะต่อขึ้นสูงให้ทุกด้านแบบนี้ เราปักทัดให้1อัน ลงอีกนิดนึง นี่สิ ประมาณนี้แหละ แล้วก็เราก็เอาสโนว์ เอาใหม่ เอาใหม่ ขึ้นไปใหม่ ไม่สิ เราต้องวางสโนว์ข้างล่างก่อนอันนึง ผมต้อง ทุบไม้ขึ้นไปนะครับ โอเค ก็วางสโนว์อีกอันนึง แล้วก็พัง แอะ ไม่ใช่ วางไปนั้น วาง เท่านี้นะครับ แล้วก็ เดี๋ยวผมปักท็อตเรืองลงไปอีกอันนึง ก็เอาบล็อกมาอุดนะครับ อุดตรงหัวไว้แบบนี้ เรียบร้อย เท่านี้แล้วครับ เราก็จะได้ที่ปั๊ม หิมะ แบบไม่จำกัด เราก็มายืนอยู่ตรงนี้ แป๊บนึง ผมต้องไปครับ สิ่งที่เรียกว่า shovel ใช้ shovel ผิดแล้วกันนะครับ เราค่อนข้างประหยัด เราไม่ได้รวยเหล็กขนาดนั้น มายืนบล็อกตรงนี้แล้วก็ขุด นะครับ กดค้างไว้เลย AFK ได้ สิ่งที่เราได้ก็คือมันจะเป็น snowball แบบนี้ แล้วเราก็จะ craft เป็น snow block ได้ นี่ เราก็จะได้ snow block มา อย่างนี้ นะครับ ล่วงไปไหนเนี่ย คลิปนี้ก็จะน่าจะมีแค่นี้เนาะ เดี๋ยวเราไปปิดตรงนู้นกันดีกว่า โอเค เราจะมา ปิด ตรงนี้กันนะครับ ขอปักท็อตนิดหน่อย เกาะนี้จะได้สว่างขึ้นด้วย ว่าทุกครั้งที่ผมจะไปเกาะไหนนี่ผมต้องคราฟท็อตไว้เตรียมไว้ใช่ไหมเนี่ย เกาะเล่นมืดหมดทุกเกาะนี่ก็ไม่ไหวนะ โอเค สำหรับวันนี้นะครับ เราก็มาสำรวจ เกาะมนุษย์หิมะกันนะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ คลิปต่อไปเราจะไปสำรวจเกาะทะเลทรายฝั่งนู้นกันนะครับ เราจะต่อทางไปตรงนี้ เป็นสามแยกนะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้กลับสวัสดีครับ